เร็กสั้นขยันซอยแห่
เอ๊ะ
<laughs> เก่งเล็กกระทัดรัดคันนี้ต้องจัดแล้วนะจ๊ะ
ครับผม เออ นิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง E นะจ๊ะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด จ้า
จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้าสื่อจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องเอิญเอิญรถซิ่งจ้า
เอานิสสันมาร์ชเก่งเล็กเกียร์ธรรมดามาให้
ครับผม
ราคาต้องถูกแน่นอน คันนี้เปิดราคาขายที่
ถูกมาก สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า
ออกรถใช้เงินดาวน์ไหม
เอาไปเลยศูนย์บาทพี่น้อง
ศูนย์บาทอีกแล้วนะ ที่สำคัญไปกว่านั้นเรามีโปรเช่ผ่อนให้
เออ หกเดือน
หกเดือนแรกเอาไปผ่อนแค่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หนึ่งพัน บาทมีทอน
แม่นแล้ว
นะคะ หลังจากนั้นค่อยผ่อนราคาเต็มที่
สี่พันเจ็ดร้อย บาทครับผม
เออมา มาดูฟังก์ชันเลยว่าได้อะไรบ้าง
งามๆแบบนี้ เออ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม
สีขาวบอกเลยว่าหายาก มาแล้วต้องรีบจอง
ไม่ ไม่สามหมื่นพี่น้อง
ไม่สามหมื่น
ระบบไฟฟ้าหมดเลย
ระบบไฟฟ้านะนะคะ ฟังก์ชันวิทยุแอร์ manual เกียร์ห้า speed กระจกปรับเป็นไฟฟ้า
กุญแจก็รีโมท เออ อะไรจะปังขนาดนั้นนะ
รถคันนี้กับเป็นหาประตูนะคะ
พับเบาะได้แบบนี้
นี่ ตัวรถเดิมๆ body เดิมๆ ไม่มี อุบัติเหตุหนักหรือว่าน้ำท่วมมา ใครสนใจเดี๋ยวให้น้องไว้ เดี๋ยวให้น้องเอิญฝากช่องทางหน่อยจ้า
ลิงก์ไลน์เบอร์โทรนะคะ ช่องสีฟ้าเนาะอยู่ด้านบนสีแดงอยู่ด้านล่างนะจ๊ะ แล้วก็ไปช่องสีดำนะคะ จะมี สอง ช่องด้วยกัน เอส ซี Motor เอส เค เอส ซี Motor สอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปโทรได้ add ไลน์ได้จ้า
ต่างจังหวัดไม่ต้องมา
พาสัญญาให้ถึงที่
ส่งเลยฟรีถึงบ้าน
ได้รถแน่นอน
จังหวัด
แก้ว